ใครอยากจะหยุดพักช่วงเวลาแสนวุ่นวาย แล้วไปสัมผัสชีวิตแบบ slow life ท่ามกลางธรรมชาติสีเขียวกันบ้างคะ วันนี้ชิลไปไหนจะชวนไปติดดินใกล้ชิดธรรมชาติ กับที่พักฟาร์มสเตย์ทั่วไทย จะได้ผ่อนคลายทั้งกายและใจ ใช้เวลาในช่วงวันหยุดอย่างมีความสุขแบบเต็มพิกัด รีบกางปฏิทินแล้วหาวันหยุดออกสตาร์ทเดินทางไปพักผ่อนกันได้เลย เริ่มต้นที่พักฟาร์มสเตย์กันที่ Cool Living Farmhouse ที่พักน่ารักสไตล์ฟาร์มสเตย์ตั้งอยู่ในอำเภอวังน้ำเขียว ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติสีเขียว ทั้งทุ่งนาแปลงผัก ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ บรรยากาศแบบนี้ทำให้ใจเราฟูมากๆเลยล่ะค่ะ มองไปทางไหนก็ให้ความรู้สึกสดชื่นและผ่อนคลาย เงียบสงบเป็นส่วนตัวแบบสุดๆ ถ้าใครรู้สึกเหนื่อยจากการทำงานแล้ว อยากหาที่พักใจ เราว่าที่นี่เหมาะที่จะเยียวยาหัวใจเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ซึ่งที่นี่เขาจะเน้นความเป็นออร์แกนิก ตั้งแต่อาหารไปจนถึงที่นอน เรียกได้ว่าไร้สารเคมีแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกิจกรรมให้ทำไม่ว่าจะเป็นการเก็บผัก เก็บไข่ไก่ และกิจกรรมอย่างอื่นไว้รองรับผู้เข้าพักมากมายเลยล่ะค่ะ ใครที่อยากหลบจากชีวิตในเมือง มาลองใช้ชีวิตแบบ slow life อยู่กับธรรมชาติ ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เราว่า Cool Living Farmhouse เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ จากวังน้ำเขียวขอพาเพื่อนๆเดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กับ Mori Natural Farm อีกหนึ่งที่พักฟาร์มสเตย์ท่ามกลางธรรมชาติและขุนเขา ตัวที่พักตั้งอยู่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เป็นฟาร์มสเตย์เล็กๆตั้งอยู่บนเนินเขา บรรยากาศอบอวลไปด้วยความอบอุ่น มีกลิ่นอายความเป็นล้านนา และผสมผสานการตกแต่งแบบญี่ปุ่นได้อย่างลงตัว มีความเป็นส่วนตัวส่วนตัว เพราะมีบ้านพักแค่สี่หลังกับอีกหนึ่งห้อง คือบ้านพักสไตล์ญี่ปุ่นสำหรับสองคน บ้านพักสไตล์ล้านนาสำหรับสองคน บ้านคอตเทจสำหรับสองคน บ้านโรงนาพักได้ สี่ถึงห้า คน และห้องสุดท้ายห้องทาทามิ ปูพื้นด้วยเสื่อทาทามิของแท้จากญี่ปุ่น และนอนบนฟูกฟูตงแบบต้นตำรับ บอกเลยว่าถึงจะเป็นโฮมสเตย์เล็กๆ แต่เหมาะกับการมาพักผ่อนสุดๆเลยล่ะค่ะ มาสัมผัสใกล้ชิดกับธรรมชาติกันต่อ ที่อยู่ดินกินดีฟาร์มสเตย์ ที่พักสุดน่ารักในตัวอำเภอแม่ริม ที่นี่เป็นบ้านพักสไตล์บ้านดิน สีสันสดใส ตั้งโดดเด่นอยู่กลางทุ่งนา มีห้องพักทั้งหมดเจ็ดหลัง สามารถเข้าพักได้ตั้งแต่สองคนไปจนถึงเป็นกลุ่ม ภายในห้องประดับตกแต่งสวยงาม พร้อมกับเพ้นลายเส้นสุดคิ้ว และยังครบครันไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย บริเวณโดยรอบของที่พักก็มีทั้งแปลงผักฟาร์มไก่และท้องนา ซึ่งถ้ามาเที่ยวที่นี่ในช่วงหน้าฝน เขาก็จะมีกิจกรรมทำนาด้วยนะคะ ใครกำลังมองหาที่พักฟาร์มสเตย์บรรยากาศเป็นกันเอง และราคาน่ารัก เราแนะนำที่นี่เลยค่ะ จากจังหวัดเชียงใหม่ขับรถไปต่อยังจังหวัดเชียงรายค่ะ มาเปลี่ยนบรรยากาศจากในเมือง มาพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ ที่อาสาฟาร์มสเตย์ ตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขา โอบล้อมไปด้วยนาข้าว สวนยาง สวนลิ้นจี่ และไร่สับปะรด ในหมู่บ้านแม่สลองในจังหวัดเชียงราย ต้องบอกเลยว่าที่นี่มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆค่ะ ทั้งดำนาเกี่ยวข้าวเก็บไข่ไก่ กรีดยางพารา ทำสปา ซึ่งจุดเด่นของสปาของที่นี่ คือเขาจะใช้สุ่มไก่นำมาประยุกต์แทนตู้อบไอน้ำหรือห้องซาวน่า โดยใช้สมุนไพรพื้นบ้าน และยังมีการทำขนมพื้นบ้านอย่างขนมกล้วย ใส่ปิ่นโตไปวัดในตอนเช้า เรียกได้ว่าที่นี่เป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนที่ควรค่าแก่การเดินทางมาเป็นอย่างมากค่ะ จากนั้นเราจะขอพาเพื่อนๆเดินทางต่อไปยังจังหวัดน่านค่ะ กับน่านนิรันดร์รีสอร์ท ที่พักฟาร์มสเตย์ตกแต่งในสไตล์ล้านนา ตั้งอยู่ในอำเภอปัวจังหวัดน่าน ซึ่งคอนเซปต์ของที่นี่ก็คือรีสอร์ทวิถีเกษตร เน้นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีฝายชะลอน้ำเล็กๆไหลผ่านกลางรีสอร์ทสำหรับใช้ในการเกษตร แปลงผักปลอดสารพิษ บรรยากาศดีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี ในส่วนของห้องพักมีให้เลือกสองรูปแบบ นั่นก็คือบ้านเดี่ยวมีดาดฟ้า และแบบบ้านไม้สไตล์น่าน รวมถึงมีบริการอาหารเย็น มีเมนูขันโตกอาหารพื้นบ้านให้เราได้เลือกเมนูความอร่อยมากมายเลยล่ะค่ะ อีกทั้งยังมีสระว่ายน้ำระบบเกลือให้ลงเล่นกันอย่างสนุกสนานอีกด้วย ใครมี plan มาเที่ยวเพชรบูรณ์แล้วอยากเปลี่ยนบรรยากาศมานอนฟาร์มสเตย์ เราแนะนำที่นี่เลยค่ะ เลอคณาฟาร์มสเตย์คอฟฟี่ ที่พัก location ดีอยู่กึ่งกลางระหว่างสถานที่ท่องเที่ยว แลนด์มาร์คของจังหวัดเพชรบูรณ์ จุดเด่นของที่นี่คือทุกห้องพักสามารถมองเห็นวิวทุ่งนาและภูเขาที่ล้อมรอบแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากันเลยค่ะ ซึ่งแปลงเพาะปลูกจะหมุนเวียนกันไปตามฤดูกาล บางช่วงอาจจะปลูกข้าวหรือข้าวโพดสลับหมุนเวียนกันไปค่ะ สำหรับห้องพักเน้นการตกแต่งอย่างเรียบง่าย ให้ดูสอดคล้องกับบรรยากาศรอบข้าง มีมุมระเบียงให้ออกมานั่งชิลเอนกายรับลมธรรมชาติกันด้วยนะคะ เดินทางต่อไปยังจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เราจะพาเพื่อนๆไปเช็คอินกันที่ The Goose Farm Stay and Cafe ฟาร์มสเตย์บรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเองในสไตล์อีสาน ตั้งอยู่ในอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี เดินทางสะดวกสบายอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง อย่างหาดชมดาวและสามพันโบก มีห้องพักให้บริการเพียง สาม ห้องเท่านั้น ลักษณะเป็นบ้านไม้หลังเก่าของครอบครัว ที่ถูกรีโนเวทขึ้นใหม่ให้กลายเป็นฟาร์มสเตย์ สำหรับกิจกรรมที่ห้ามพลาดเลยก็คือ การเรียนรู้วิถีชีวิตภายในฟาร์ม ช่วงเช้าและช่วงเย็นสามารถให้อาหารสัตว์ อย่างเจ้าห่าน เป็ด และควายได้ด้วยค่ะ ขอบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆ นอกจากนี้ยังมีคาเฟ่เล็กๆสุดน่ารักเปิดให้บริการ มีเมนูให้เลือกหลากหลาย ทั้งเครื่องดื่มและขนมหวาน รับรองว่าใครมาพักที่นี่แล้ว จะได้รับแต่ความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ ปิดท้ายกับบ้านนอกคอกนาเขาใหญ่ เป็นที่พักรูปแบบฟาร์มสเตย์ในเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร บรรยากาศดีมากๆค่ะ พื้นที่ภายในรีสอร์ทเต็มไปด้วยต้นไม้ แปลงผัก นาข้าวสีเขียว ทำให้รู้สึกร่มรื่นและผ่อนคลายสุดๆ การตกแต่งจะเน้นความเรียบง่าย และประยุกต์ใช้วัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ทำให้ดูสวยและมีเสน่ห์เป็นอย่างมากค่ะ เหมาะกับการพาร่างกายที่เหนื่อยล้า มาพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์เป็นอย่างมาก ที่สำคัญเดินทางสะดวกสบาย อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ มีเวลาไม่มากก็มาสัมผัสกับธรรมชาติได้แล้วล่ะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา